ร้อยแล้วเรื่องเกมเอาไว้ที่หลัง ตอนนี้คนที่พวกเราต้องการเจอมารอเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่ารอช้าส่งเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆวง DICE อีกสักรอบหนึ่งแล้ว
โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาคำว่าเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง บังเอิญช่วงนี้มีบางคนที่ต้องคิดถึงไง ก็โปรดเข้าใจคนมีความรักก็เป็นอย่างนี้
แค่บ่นคิดถึงก็ต้องมาเลยรักชอบอะไรก็หาให้เลยรักเกิดมาฉันก็ยังไม่เคยเจอคนที่รักฉันได้มากเท่าเธอ
คนที่เธอจะมือกับฉันทำให้ทุกวันมันมากกว่าฝัน
ฉันเป็นของเธอและเธอก็เป็นของฉัน เธอรู้อย่างนี้ เธอจะรักกันมาตั้งนานนี่เราคือไว้ในฉันกันกันไม่มีเธอนั้นไกลๆ
รู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ ก็ให้ได้เราได้รู้มันดีเท่าไร รู้นี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Fine day with you. คนที่อินด้วยกันนั้นเสียใจและดีใจจะเปลี่ยนวันเธอเมื่อใดเหมือนวาเลนไทน์เธอคือเรื่องเล็กๆที่ไม่เป็นธรรมดาคือคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา
Never be alone มีเธอคอยเป็น safe zone เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่นี้คนเดียวไม่โซ ได้
จะรู้ดีแค่ไหน ให้ทุกเช้าต้องฝันร้ายมีสักคนหนึ่งที่ตื่นมาเจอ หากโลกนี้เป็นอย่างไรก็จะทิ้งมันเอาไว้แค่ได้เผลอหลับได้อ้อมแขนเธอ
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคือ อะไรที่ฉันต้องการต้องการไม่มีเธอนั้นใกล้ๆรู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ แค่ไม่เคยเราได้รักดีเท่าไร รู้นี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว All I need is you, baby.
Every time you kiss me, when you say you love me,
Only you complete me. All I need is you, baby.
นานแล้ว Yeah, your eyes, your smile มันเธอสักคนให้ฉันจำใจอยู่อย่างนั้น Can you be mine, baby? Do I catch your eye?
Can you see me here in the crowd? Oh hey ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้าฉันคงต้องทำไง Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้ได้พบกันใหม่ Oh เธอนั้นเธอจำฉันได้หรือเปล่า Girl, you are the one for me. I get to you tonight.
I am only one of many
On your mind. ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเราไว้
ฉันจะขอ สักที Oh มาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้พบของเธอเธอเธอแค่ผู้เดียว Oh oh
มาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียว โมนาลิซา ชอบขนาดนี้เธอลองคิดดูฝันไปอีกแล้วได้ kiss you Not feel คนดีแบบฉันมีอยากให้เธอรู้
แสงและปีฉันจะรอเธอต้องการให้เธอบอก
พรุ่งนี้แค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง Oh hell ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้าฉันคงต้องทำยังไง Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้ได้พบกันใหม่ Oh เธอนั้นเธอจำฉันได้หรือเปล่า Girl, you are the one for me. I get to you tonight.
I am only one of many
On your mind. ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเราไว้
ฉันจะขอลองดู
สักที โมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้คนของเธอเธอเธอแค่ผู้เดียว โมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอผู้เดียวมาโมนาลิซา คนตามความคว้าเท่าไรเท่าไร แววตาเธอนั้นมันไม่สม Baby, am I right for you tonight? Yeah, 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 yeah.
เฮ้ยมีแฟนช้าด้วยมีแฟนช้าด้วย
โอ้มามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้ความของเธอเธอเธอแค่ผู้เดียวโอ้โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอผู้เดียวมาโมนาลิซา
ฉันเพียงต้องการให้คนของเธอเธอเธอแค่ผู้เดียว โมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอผู้เดียวมาโมนาลิซา
ค้างท่านี้ไว้ก่อนค้างท่านี้ไว้ก่อน สื่อมวลชนเก็บภาพท่านี้ไว้ อ่ะสิบวินะสิบเก้าแปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเสียงปรบมือกับวง DICE หน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาแหละเดี๋ยวเราจะให้น้องๆฝากผลงานเนาะแล้วก็ลงไป touch up เล็กน้อยแล้วค่อยกลับขึ้นมาถ่ายรูปวีฟี่กับคนที่คุณรักทุกคนอ่ะฝากผล
อ่ะ
ได้
งานฝากผลงาน
ครับก็ฝากเพลงของพวกเรานะครับเพลงโมนาลิซานะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ปล่อยแล้วดูได้เออดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Tada Labels ครับ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform แล้วนะครับ แล้วก็ฝาก HallsXS ด้วยครับ
เย้ ฝาก Instagram ฝากอะไรด้วยไหมช่องทางอื่นด้วยไหม
อ่ะ ได้ครับ ก็ Instagram ก็จะเป็น dice dot sunray แล้วก็ dice underscore sunray ครับผม
อ๋อก็ไป
ใช่
follow กันนะทุกคนนะฮะไปติดตามไปอัปเดตกันนะครับว่าจะมีผลงานใหม่ๆออกมาให้กับแฟนๆเมื่อไหร่แล้วก็น้องๆเองก็ฝากด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
HallsXS นั่นเองทั้งสองรสชาติเลย
ใช่
อร่อยมากอร่อยมาก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเฟรมกับอโปรสชาติไหนนะวันนี้
รส
อ่ะ
เลมอนโซดาครับผม
เย
แล้วยืนผิดที่ฝั่งนู้นด้วยซ้ำ
้ อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมแล้วนี่แหละฮะมินกับเจ
อ่ะโอเคครับไม่เป็นไร
โคลาชิลเลยนะครับ
โคลาชิล
อ๋อโคลาชิลใช่ไหม
เท่ๆ คูลๆฮะ
ก็ต้องบอกได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะฮะฝากผลงานฝาก
ครับผม
HallsXS กับเราไว้นะครับผมอ่ะอยากให้ลงไป touch up เพิ่มเติมเล็กน้อยครับอ่ะปรบมือกับ
ได้
DICE เลยเร็ว
ขอบคุณครับ
แต่ว่า DICE ยังไม่กลับนะ DICE ยังไม่กลับนะเฮ้ยน่ารักจังเลยนะขอบคุณ